ใครได้ดูแมตช์บราซิลแข่งกับอิตาลีบ้างคะทุกคนต้องบอกว่ามันมาก อย่างที่บอกอยู่เสมอนะคะ การเป็นทีมเวิร์คคือสิ่งที่ดีที่สุดทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนในทีมเข้าขากันระหว่างการแข่งขันทุกคนรู้ไหมคะว่าบราซิลได้มีโอกาสอีกครั้งนะคะ
ขัน
ในการชิงตำแหน่งแชมป์โลกในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกหลังจากผ่านไป สิบสอง ปี นี่กลับมาอีกครั้งในรอบ สิบสอง ปีเลยนะทุกคนของบราซิล
โดยบราซิลนะคะชนะอิตาลีไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เซตนะคะ เซตแรก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เซตที่สอง ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า เซตที่สาม ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และเซตที่สี่ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ค่ะ โดยบราซิลชนะเซตแรก เซตที่สาม และเซตที่สี่ ค่ะทุกคน บราซิลนะคะได้เหรียญเงินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ เหรียญเงินในปี สองพันหก และ สองพันสิบ ในปี สองพันสิบสี่ บราซิลได้เหรียญทองแดงนะคะ และ สองพันสิบแปด ของการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาครั้งที่แล้วนะคะ บราซิลจบอันดับที่เจ็ดเลยนะทุกคน ทุกอย่างมันพลิกผันไปได้ตลอดปีเลยนะคะ ทุกคนว่าปีนี้แต่ละทีมจะทำฟอร์มยังไง ปีที่ผ่านมาเคยทำฟอร์มไว้แบบนั้น ปีนี้กลับมาแบบยิ่งใหญ่สุดว้าวอะทุกคนรู้ไหมว่าบราซิลชนะอิตาลีได้ก็จริงนะคะ แต่ว่าการบุกของอิตาลีอะมากกว่าบราซิลนะ อิตาลีบุกได้ถึงหกสิบเจ็ดเลยอะบราซิลบุกได้เพียงห้าสิบหกแต่สิ่งที่บราซิลเหนือกว่าอิตาลีแบบเยอะมากๆ นั่นก็คือการบล็อกบราซิลนะคะทุกคนในสี่เซตบล็อกไปถึง ยี่สิบเอ็ด แต้ม ส่วนอิตาลีบล็อกได้เพียงเจ็ดแต้มอ่ะทุกคน และความผิดพลาดของคู่ตรงข้ามนะคะ อิตาลีก็ให้คะแนนบราซิลมาถึง ยี่สิบเอ็ด ส่วนบราซิลให้คะแนนความผิดพลาดของตนเองไปให้อิตาลีแค่ สิบสาม เอง พอมันทำออกมาเป็นสถิติรวมนะคะ บราซิลก็เหนือกว่าอิตาลีด้วยสกอร์ เก้าสิบแปดต่อเก้าสิบเอ็ด ทั้งที่แบบถ้าเอารวมๆแล้วสถิติรวมมาทุกคนทั้งแมตช์ skill อะไรอย่างเงี้ย บราซิลอ่ะก็เหนือกว่าอิตาลีนะ เก้าสิบสี่ อิตาลีขุดได้แค่ แปดสิบห้า ส่วนอิตาลีอ่ะก็นำเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นการรับก็รับได้ เก้าสิบสอง การเซตเซตได้มากกว่าบราซิลตั้งเยอะ ส่วนอีโกนูนะคะ best score เลยก็คือผู้ทำคะแนนสูงสุดไปถึง สามสิบ คะแนน กาบี้ฝั่งบราซิลทำไปได้ ยี่สิบ ถ้าเอารวมๆแล้วว่าบราซิลได้เปรียบที่การบล็อกกับข้อผิดพลาดที่อิตาลีทำพลาดไป ทุกอย่างมันอยู่ที่ทีมเวิร์กจริงๆค่ะ ไม่ว่า attack หรือการบุกของอิตาลีจะมากกว่าก็จริง แต่เห็นไหมผลสุดท้ายอะ attack การบุกไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่เลยถึงชัยชนะ มันต้องอยู่ที่การบล็อกของเพื่อนในทีม การเสิร์ฟของเพื่อนในทีม และข้อผิดพลาดของทีมตนเองด้วย คือทุกอย่างมันคือทีมเวิร์กจริงๆทุกคน ถ้าใครทำแบบเนี้ยทำทีมเวิร์กในทีมได้ให้ดีที่สุดอะเข้าขากันให้มากที่สุด ก็จะได้เปรียบมากเลย มันมากจริงๆค่ะทุกคน มันแบบมันมากๆ เมื่อวานนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วง สิบสาม เข้า สิบสี่ ทุกคนน่าจะได้ดูกันตอนเวลาตีหนึ่ง ดังนั้นนะคะณเวลานี้อิตาลีต้องตกไปชิงอันดับที่สามกับสหรัฐอเมริกาและบราซิลเข้าไปชิงแชมป์โลกกับเซอร์เบีย การชิงอันดับที่สามนะคะจะเริ่มต้นวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นั่นก็คือวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คู่ชิงอันดับสาม อิตาลีและสหรัฐอเมริกาแข่ง สามทุ่มตรง และคู่ชิงอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองนะคะ บราซิลกับเซอร์เบียแข่งเวลาตีหนึ่งนะคะทุกคนก็คือคืนวันที่ สิบห้า ย่างเข้าวันที่ สิบหก นะคะ เวลาตีหนึ่งคู่ชิงชนะเลิศดูกันยาวๆเลยค่ะทุกคนมีถ่ายทอดสดด้วย
ดู
ใครจะได้เป็นแชมป์โลกของศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง นี้ เซอร์เบียจะป้องกันแชมป์โลกของตนเองในครั้งที่แล้วได้อีกครั้งหรือไม่และบราซิลจะมาล้มแชมป์เป็นครั้งแรกได้หรือไม่ค่ะทุกคนขอถามใหม่เลยค่ะทุกคนทายมากันใหม่เลย
อ่ะ
อิตาลีกับ ยู เอส เอ ใครจะได้ที่สามและที่สี่ ส่วนบราซิลกับเซอร์เบียใครจะได้แชมป์โลก ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่อไปด้วยค่ะ